สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ช่อง Gun Keeratichaikan ซึ่งช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับ The Law of Attraction นะคะ ตรงๆเลยเป็นเรื่องของการใช้คำพูดเปลี่ยนชีวิต ซึ่งอยู่ในการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ เป็นเรื่องของการใช้ affirmation การใช้คำพูด การใช้พลังงานต่างๆ การขอเชื่อรับนั่นแหละ เป็นการฝึกของพวกเรา ซึ่งกันก็สรรหา คอนเทนต์ต่างๆ มาทำเพื่อคุณนะคะ ยินดีต้อนรับคนใหม่ด้วยเช่นกัน คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญก็ ยินดีต้อนรับด้วยนะคะ ส่วนคนเก่าที่เป็น FC เป็นแฟนคลับที่ ติดตามกันมาเนิ่นนานนะคะ เข้าสู่ปีที่ 5 แล้วเนาะ ก็ยินดีต้อนรับแล้วก็มาส่งพลังงานดีๆ ให้กับคนที่กำลังลุ้นโชคฟลุกลุ้นโชคดีในแต่ละวันด้วยนะคะ กันอยากส่งพลังงานดีๆ พลังงานที่ทางการเงินให้กับคุณ แล้วก็คำอวยพรที่ทรงพลังและทรงคุณค่าดีต่อใจนะคะคำพูดของกันเป็นคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนมากมายมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็แต่ละวันกันก็มักจะได้รับคำขอบคุณสำหรับคนที่ดูคลิปแล้วเกิดความซาบซึ้งหรือ คนที่ดูคลิปแล้วนำไปปฏิบัตินำไปใช้ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นสิ่งที่กันเคยทำมาแล้วก็ทำแล้วก็สำเร็จในชีวิตกันก็เลยมาแบ่งปันพวกคุณนะคะ ก็วันนี้มีเคล็ดลับดีๆ ถ้าคุณอยากจะมีโชคฟลุกโชคดีในวันที่ 1 และ 16 คุณนำไปใช้เลยนะคะ เวลาที่จะใกล้ถึงวันเหล่านั้นวันที่คุณลุ้นนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็ มีการลุ้นกันเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นอะไรที่คึกคักตลอดนะคะ วันที่ 1 กับวันที่ 16 เช้าวุ่นวาย บ่ายตื่นเต้น เย็นดีใจนะคะ ไม่เอาเย็นนั่งเศร้านะ สมัยการทำงานกันจำได้เลยนะคะ น้องๆที่ทำงานก็บอกเช้าวุ่นวาย บ่ายก็แบบรู้สึกตื่นเต้น เย็นก็แบบนั่งเศร้าไม่เอานะคะ เราแบบ เย็นเราเฮเราดีใจอะเข้าสู่คอนเทนต์หลักวันนี้ เคล็ดลับดีๆที่มาบอกคุณก็คือ มีอยู่ 3 ข้อนะคะ ที่อยากให้คุณจำซึ่งกันก็พูดบ่อยนะ แต่ก็อยากมาย้ำอีกทีนึงว่าคุณขา ทูนหัวอย่าลืมนะจ๊ะ สิ่งเหล่านี้ที่เธอจะต้องทำเพื่อเป็นการสร้างพลังงานดึงดูดเงิน เงินฟลุกโชคดี ไม่ว่าใครจะดึงดูดอะไร งานเงินความรักเอาไปใช้ได้หมดนะคะ เช้าของวันที่เราจะลุ้นโชคดี ลุ้นโชคฟลุก ลุ้นให้มีการเงินเข้ามา รวมถึงการสร้างยอดขายด้วยเช่นกันนะคะ เช้ามาคุณอย่าพูดจาไม่ดี รวมถึงคำพูดต่างๆที่สาปแช่งคนอื่น บ่นว่าหยุดเลยนะคะ หยุดเลยพยายามที่จะพูดดีๆไว้วันนั้นทั้งวันพูดคำดีๆเลยอย่างเช่นพรุ่งนี้เป็นพรุ่งนี้เช้าใช่ไหม ตื่นนอนขึ้นมาเช้ามาเราก็บอกเลยวันนี้เป็นวันโชคดีของฉัน วันนี้ฉันจะได้รับโชคดีวันนี้ฉันจะได้รับเงินก้อนโต ซึ่งก็ทำอะไรที่มันเป็นบวกเป็นคำพูดดีๆเป็นเหมือนพรวิเศษที่จะอวยพรให้กับคุณในเช้าวันใหม่ที่ทรงพลังเข้าใจไหม เช้านี้เป็นเช้าที่โชคดีของฉันเช้านี้ฉันเปิดรับเงินทั้งวันคือพูดแต่สิ่งดีๆอะนะใครจะแบบ มากวนเรามาอะไรเราก็ต้องอดทนเราต้องฝึกนะคะซึ่งบางคนแบบพอมาใช้กฎแรงดึงดูดใหม่ๆเนี่ย บอกว่าให้คุณเริ่มที่จะคิดบวกคุณไม่พูดลบอะไรเงี้ยก็จะทำไม่ได้เพราะมันเป็นช่วงแรกๆคุณไม่ต้องกลัวนะคะสิ่งเหล่านี้มันฝึกได้ซึ่งกันก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนอารมณ์ร้อนเป็นคนที่ปากไวอะไรอย่างเงี้ยในอดีต กันก็ฝึกค่ะมันฝึกทุกวันมันเติมน้ำดีลงไปในน้ำเสียทุกวัน น้ำดำๆนะคะไปดูคลิปที่กันเคยทำไว้ได้เลยน้ำสีแดงเนาะ น้ำดำๆมันดำอยู่แล้วเราแบบพูดสะสมพลังงานลบต่างๆไว้ทุกวันแล้วพอเรามาเริ่มเติมน้ำดีเราไม่ได้เติมทีนึงเป็นแบบ หลายหมื่นลิตรเราเติมทีละเล็กทีละน้อยแต่ยิ่งทำน้ำเสียๆมันก็ออกไปยิ่งเปลี่ยนนิสัยของคุณนะคะหนึ่งคือห้ามด่าห้ามสาปแช่งห้ามพูดไม่ดีในวันนั้นนะถามว่าพูดจาหยาบคายได้ไหม หรืออะไรเงี้ยกูมึงหรือเราเป็นคนพูดหยาบคายเราเป็นคนพูดไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งกันก็ไม่เห็นประโยชน์นะคะว่าจะพูดทำไมกันก็เป็นคนพูดแบบนี้เหมือนกันนะแต่พอเราเริ่มแบบ มาทำอะไรต่างๆเราก็อยากเป็นคนที่ดูสุภาพเป็นคนที่ดูแบบจิตใจอ่อนโยนหรือเป็นพูดดีมันก็เป็นสีแก่ปากไงแต่ถ้าใครที่แบบติดปากคือคุณพูดหยาบคายได้แต่คุณไม่ไปด่าไม่ได้ไปแช่งใครอะไรเงี้ยอะ อวยพรให้คนอื่นด้วยนะคะเวลาที่คุณมาดูคลิปนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากให้พรคนอื่นให้คนอื่นแบบ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้โชคดีนะก็กล่าวอวยพรให้กับเขาไปคุณก็จะได้รับพรวิเศษด้วยว่าคุณเป็นคนเอ่ยวาจาที่ดีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเวลาที่เราพูดดีๆเรารักษาคำพูดหรืออะไรต่างๆเนี่ย ข้อหนึ่งจำไว้ให้แม่นเลยนะว่าเราจะไม่ สาปแช่งพูดไม่ดีกับใครแม้ว่าคนคนนั้นจะทำไม่ดีกับเราก็ตามเราต้องหลบมันนะคะหลบไปเพราะว่าวันนี้เราจะรับโชคดีทางด้านการเงินโอเคไหมข้อหนึ่งผ่านพ้นไปแล้วนะจ๊ะต่อมาก็คือข้อที่2นะคะ ให้อารมณ์ดีทั้งวันเมื่อกี้ข้อที่1อ่ะก็คือเราจะไม่พูดด่าพูดแช่งพูดว่า หรือพูดให้ใครไม่ดีนะคะ รวมถึงการทำอะไรที่ตรงข้ามก็คืออวยพรให้เขาใช่ไหม ข้อที่2คือทำอารมณ์ให้ดีและเป็นบวกทั้งวัน คือมันก็จะอารมณ์ดีๆทั้งวันนะ พยายามหาอะไรที่สดชื่นแจ่มใส ดูรูปน้ำทะเล พูดถึงคนรัก พูดถึง วันนี้เงินเข้ามาก้อนใหญ่จะทำอะไรดีเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เราอารมณ์ดีเวลาเรานึกถึงเงินนะคะ กันเป็นคนหนึ่งที่แบบ เวลาที่เงินเข้าหรืออะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยดีจังเลยว่า รู้สึกแบบมีความสุข รู้สึกสดชื่น เราก็นึกถึงฟีลลิ่งนั้นเลยนะคะ นึกถึงตอนที่แบบเงินเข้ายอดเยอะๆ ยอด100,000 50,000 ล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นึกไปเราก็รู้สึกดี คือให้อยู่ในฟีลลิ่งของการมีเงินเข้าให้อยู่ในกระแสที่เป็นบวกนะคะ แม้ว่าจะโดนทดสอบอะไรยังไงนะ เราต้องฝึกที่จะเป็นคนที่อารมณ์ดีทั้งวัน เพราะว่าการอารมณ์ดียิ่งดึงดูด ใครลืมหรือยังว่ากฎแรงดึงดูดทำงานร่วมกับอะไรนะคะ ซึ่งแน่นอนว่า คุณต้องลืมแน่นะคะ เพราะว่าการไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้มันนานแล้วกันไม่ได้ไลฟ์สดนานอะ กฎแรงดึงดูดทำงานร่วมกับ ความสำนึกคุณและอารมณ์ที่เป็นบวกนะคะ ใครจะกรุณาพิมพ์คอมเมนต์มาก็ได้ คุณทำคุณได้ค่ะ กฎแรงดึงดูดทำงานร่วมกับความสำนึกคุณและอารมณ์ที่เป็นบวก ขีดเส้นใต้เอาไว้นะคะ ความสำนึกคุณคือการให้คำขอบคุณ และอารมณ์ที่เป็นบวกคืออารมณ์ดีนั่นแหละค่ะ ข้อที่2คือการทำอารมณ์ดี ดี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 ทั้งวันเนาะอย่าลืมให้มันอยู่ในกระแสนั้นนี่คือการย้ำนะคะ บางคนรู้แล้วแต่ไม่ได้ทำถือว่าคลิปนี้กันมาย้ำคุณอีกครั้งหนึ่ง ให้คุณอารมณ์ดีทั้งวันไม่ว่าคุณจะขายของหรืออะไรต่างๆ ก็ขอให้คุณขายดีเพราะคุณอารมณ์ดี ใช่ไหม อะไรมากระทบกระทั่งคุณว่าไม่เป็นไรเพราะว่ากฎแรงดึงดูดทำงานร่วมกับความสำนึกคุณและอารมณ์ที่เป็นบวกไงคะฟ้าร้องแล้วเสียงตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ แถวเขตบ้านกันเนี่ย นะทำอารมณ์ให้ดีและเป็นบวกทั้งวันเลยนะคะ ยิ่งเป็นวันที่แบบจะรับโชคฟลุกโชคดีเนี่ย ต้องทำเลยนะ เพื่อเป็นการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอารมณ์ไม่ดีผลักออกนะจ๊ะ เทวดานางฟ้าก็ไม่เข้าหานะ เพราะว่าเขาร้อนนะคะ สิ่งนี้ทำให้กันหยุดชะงักเลยเวลาที่จะอารมณ์เสีย เพราะว่ากลัวเทวดาไม่ให้พร กลัวนางฟ้าไม่ให้พร เพราะว่าเขาจะร้อนไง เข้าใกล้เราไม่ได้ เราต้องอารมณ์ดีและเป็นบวก ก็ฝึกไว้สำหรับคนที่เจ้าอารมณ์นะคะ หงุดหงิดเครียดก็ต้องอารมณ์ดีไว้ก่อนนะ ต่อมาข้อที่3ก็คือ อันนี้พูดบ่อย แต่เอามาให้อีก อย่าใส่เสื้อผ้าเก่า อย่าใส่เสื้อผ้าที่ดูแบบ เก่าเกินไปอ่ะ ถึงจะชอบชุดนี้ก็วันนี้วันดึงดูดเงินน่ะ วันที่จะให้เงินใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆเข้ามาคุณก็ใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส สีอะไรบ้างสีที่คุณชอบเลยคุณโปรดปรานสีไหนนะคะเน้นสีเขียวเพราะว่าสีเขียวคือจิตใต้สำนึกของเราเห็นแล้วทำให้รู้สึกถึงการเติบโตเจริญงอกงามทางด้านการเงินคุณลองนึกถึงดวงตาที่อยู่บนแบงค์ $1 นะคะดวงตาที่คอยสอดส่องน่ะseeing eye ใช่ไหมสอดส่องการเงินให้กับคุณจากทั่วโลกเลยนึกถึงดวงตาไปดึงดูดไปดวงตาที่อยู่บนยอดพีระมิดอะค่ะใครที่มีแบงค์ดอลลาร์ตบกระเป๋าเลยนะ ตบเลยเพราะว่าตบปั๊บปั๊บคุณจะได้แบบโชคลาภเข้ามานะ ใส่เสื้อผ้าใหม่ ดีสะอาดอาบน้ำสระผมด้วยนะ อย่าปล่อยให้ตัวเองหมักหมมไม่สะอาดแต่งหน้าทาแป้งเพราะว่าอะไรเพราะว่าฉันรับ พลังงานดีๆไงเพราะว่าฉันแต่งตัวสวยรับเงินนะคะเย็นนี้เงินเข้าไงเช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นเฮค่ะเฮเนาะมีเงินเข้าเท่าไหร่6 ล้านนะจะทำยังไงดีนะหักภาษี 30,000 ใช่ไหม6 ล้านเอาไปใช้อะไรดีโอ้โหเตรียมตัวดีใจแต่งตัวแบบไหนล่ะ เสื้อสีเขียวไปแล้วอ่ะไม่ชอบสีเขียวไม่ชโลกับดวงหรืออะไรเงี้ยกันจะเริ่มเรียนไพ่เรียนดูดวงนะกันก็ยัง confirm ว่าสีเขียวเป็นสีของจิตใต้สำนึกนะคะทำให้จิตใต้สำนึกของเรารู้สึกถึงการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นอยากให้การเงินเจริญเติบโตเนี่ยคุณก็ต้องใส่สีเขียวแต่ถ้าคุณแบบไม่ชโลกับวันอะไรตามใจคุณแล้วกันนะคะสำหรับการนะคุณไปดูคลิปการเงินที่กันสอน ขอบคุณเงินกันใส่เสื้อสีเขียวทั้งซีซั่นเลยนะคะก็ประมาณเดือนหนึ่งอะกันก็ใส่เสื้อสีเขียวเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกถึงเวลานึกถึงเงินอะกันจะนึกถึงสีเขียวนะเงินเจริญเติบโตตลอดหรือว่า ไอ้สีแดงคนใจร้อนอย่าใส่นะคะวันที่แบบกำลังลุ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวคุณใจร้อนสีแดงมันก็กระตุ้นไงมันก็ดีมันทำให้ตื่นเต้นคนเอ่ยเฉยเหมาะอยู่แต่เวลาที่คนที่ใจร้อนๆพอใส่ใจมันก็ยิ่งรุ่มร้อนนะคะเปลี่ยนเอาสีอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณแบบ เฉื่อยแล้วคุณอยากจะตื่นเต้นคุณจะรู้สึกว่าคุณได้รับโชคดีล้างซวยอะไรต่างๆคุณใส่เสื้อสีแดงได้เลยนะคะมีคนมาถามกันบ่อยมากว่าวันที่จะลุ้นโชคฟุกโชคดีอะไรอย่างเงี้ย คุณจะใส่เสื้อสีอะไรเนาะก็สีแดงก็ได้สีแดงมันก็เฮงเฮงปังปังแต่ถ้าใจร้อนก็งดก่อน ต่อมาสีที่จะให้ถึงความหรูหราฟู่ฟ้านะคะในส่วนของจิตใต้สำนึกและความหมายของสีก็คือสีม่วงนะคะ สีม่วงหรูหราโออา มั่งคั่งร่ำรวยฮารุฮารามากนะคะก็หามาใส่แล้วแต่คุณเด้อว่าคุณชอบสีไหนแต่มันเป็นเสื้อผ้าที่ใหม่และสะอาดอาบน้ำสระผมปะแป้งทาปากแต่งหน้าให้สวยงามพร้อมรับสำหรับเงินก้อนโตดีไหมคะเคล็ดลับ3เคล็ดลับนี้หวังว่าคุณทำได้อะมาทบทวนกันหน่อย1คือพูดจาดีๆพูดจาที่เป็นบวกพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคลให้กับตัวเอง2ก็คือ ทำจิตใจให้มีความสุขอยู่ในอารมณ์ที่เป็นบวกทั้งวันไปเลยทำได้ทุกวันยิ่งดียิ่งดึงดูดนะคะ ส่วนข้อที่ 3 ก็คือแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่ใหม่สะอาด หน้าตาที่อิ่มเอิบ หน้าตาที่แต่งหน้าทาปากรับนะคะสำหรับผู้ชายก็สะอาดสะอ้านแล้วหล่อเหลวพร้อมจะรับเงิน 6 ล้าน12 ล้าน 18 ล้านเลยก็ว่าไปนะคะ นี่คือเคล็ดลับที่จะบอกใช้ได้ทุกวันนะคะ ไม่จำเป็นต้องวันที่จะลุ้นอะไรต่างๆ เพราะมันเป็นการนำสิ่งดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตของคุณทุกคน และใครที่ฟังคืนนี้นะคะ กันขออวยพรให้คุณได้รับโชคดีโชคลาภทุกคนเลยนะคะ จากทุกๆทางที่คุณสามารถจะรับได้ตามกำลังบุญตามกำลังบารมีที่คุณจะได้รับนะคะเวลาจะขออะไรก็ขอในแบบที่บุญบารมีเราน่าจะถึงน่าจะได้จะได้ถึงไว ถ้าบุญบารมีไม่มีก็สร้างเพิ่มได้นะแบบรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีโชคดีหรืออะไรเงี้ยก็สร้างเพิ่ม ด้วยการบริจาคทานด้วยการทำบุญต่างๆ มันทำได้หมดและรวมถึงการสวดมนต์ไหว้พระแผ่บุญให้กับเทวดานางฟ้าประจำตัวของเรา รวมถึงสัมภเวสีหรือ อะไรต่างๆที่สามารถรับบุญกับเราได้อย่าลืมนะคะ นั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์แผ่บุญแผ่เมตตาให้กับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา แล้วก็อย่าลืมขอบคุณจักรวาล ขอบคุณร่างกายของคุณ ขอบคุณทุกสิ่งใครมาฟังคลิปนี้ขอให้รวยขอให้ปัง ยิ่งฟังยิ่งแชร์ไปก็ขอให้รวยหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกๆคนนะคะ ด้วยรักจากใจ Gun Keeratichaikan สวัสดีค่ะ